ยินดีต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมโรงเรียนรอบรู้ ด้านสุขภาพ Health Literacy School ด้วยความยินดียิ่งโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วสังกัดกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดภายใต้การบริหารงานของนางวาสนาเบ้านี รองผู้อำนวยการรักษาการแทนในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว โรงเรียนเปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 1,151 คนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 60 ท่าน โดยมีเป้าหมายคือมุ่งเน้นการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับเด็กทุกคนรวมถึงด้านการส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนให้เกิดการพัฒนาสุขภาพควบคู่กับการศึกษาด้วยการเสริมสร้างกระบวนการพัฒนาให้นักเรียนมีความรอบรู้ ด้านสุขภาพมีทักษะสุขภาพ และมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเข้าร่วมโครงการโรงเรียนรอบรู้ ด้านสุขภาพ ในปีการศึกษา 2566 โดยมีการดำเนินงานโรงเรียนรอบรู้ ด้านสุขภาพ องค์ประกอบที่ 1 กระบวนการบริหารจัดการ เพื่อให้การดำเนินการอย่างเป็นระบบโรงเรียนมีการจัดประชุมผู้เกี่ยวข้อง เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาสุขภาพอย่างเป็นระบบโรงเรียน จึงได้มีการกำหนดนโยบายแต่งตั้งคณะกรรมการ โดยให้ผู้ที่รับผิดชอบโครงการจัดทำโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพโดยในโครงการมีการจัดกิจกรรมดังนี้ 1 ครูประจำชั้น ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของนักเรียนเดือนละ1ครั้ง 2 ครูประจำชั้นตรวจสุขภาพฟันเบื้องต้นให้กับนักเรียน 3 แกนนำนักเรียน มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องให้แก่นักเรียน 4 ประสานเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลมาให้ความรู้ และตรวจสุขภาพฟันนักเรียนภาคเรียนละ1ครั้งนักเรียนที่มีปัญหาจะได้รับการส่งต่อได้มีการนิเทศกำกับติดตามโครงการในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ และรายงานผลการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การสื่อสารความรอบรู้ ด้านสุขภาพโรงเรียนมีการประชุมเพื่อถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานรอบรู้ ด้านสุขภาพแก่บุคลากรในโรงเรียนนักเรียน และผู้ปกครอง เพื่อให้นำความรู้ไปปฏิบัติอย่างถูกต้องนอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางการสื่อสารเช่น Facebook โรงเรียนรายกลุ่มโรงเรียนใต้นิเทศ ในโรงเรียนมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยแกนนำนักเรียนส่งเสริมสุขภาพ โดยมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์และกิจกรรมหน้าเสาธงโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ได้มุ่งเน้นพัฒนาการพัฒนาด้านสุขภาพเด็กวัยเรียน โดยเป็นการดำเนินงานควบคู่ทั้งในด้านการแก้ปัญหาสุขภาพเฉพาะประเด็น และการส่งเสริมสุขภาพองค์รวม โดยใช้กลยุทธ์การพัฒนาความรอบรู้ และพฤติกรรมสุขภาพเป็นสำคัญตามแนวทางทฤษฎี V-shape มาเป็นกระบวนการความสำเร็จในการขับเคลื่อนความรอบรู้ด้านสุขภาพ และการสื่อสารสุขภาพของนักเรียนในการกลั่นกรองประเมินและตัดสินใจที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่สุขภาพมีความสามารถด้านการจัดการสุขภาพได้ด้วยตนเอง และอยู่ในสังคมรอบรู้ โดยเริ่มให้เด็กวัยเรียนสามารถเข้าถึงและเข้าใจข้อมูลความรู้สุขภาพโต้ตอบซักถาม และเปลี่ยนนำไปสู่การตัดสินใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง และปรับสภาพแวดล้อมได้ และสามารถบอกต่อเพื่อสร้างสังคมรอบรู้สุขภาพอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ 3 การจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ และการเรียนรู้โรงเรียนมีการดำเนินโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนมีการปรับสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียน และพื้นที่โดยรอบให้สะอาดน่าอยู่และปลอดภัยมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ ให้นักเรียนเกิดความตระหนักเรื่องการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การป้องกันโรคไข้เลือดออก และโรคติดต่อ องค์ประกอบที่ 4 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายวางแผนคิดวิเคราะห์จัดทำแผนตามโครงการ และการออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับสถานการณ์ และสถานการณ์ของพื้นที่จัดทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ และประชุมอย่างต่อเนื่อง ตามสถานการณ์ของปัญหามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่ายมีการถ่ายทอดแนวทางและความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อมบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ แนะนำความรู้ และตรวจสุขภาพนักเรียน โดยหน่วยงานโรงพยาบาลคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการสนับสนุนในเรื่องงบประมาณ ในการบริหารจัดการของโรงเรียนการวิเคราะห์สภาพปัญหาสุขภาพของนักเรียน สถานการณ์ปัญหาจากการประสานงาน โรงเรียนรอบรู้ ด้านสุขภาพโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว จะมุ่งเน้นพัฒนาให้นักเรียน และบุคลากรมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี เพื่อสร้างสังคมรอบรู้สุขภาพอย่างยั่งยืน